ลักษณะทางกายภาพของทวีปอเมริกาใต้ ทวีปอเมริกาใต้มีเนื้อที่ สิบเจ็ดล้านแปดแสนสองหมื่นหนึ่งพันยี่สิบเก้า ตารางกิโลเมตร เป็นทวีปที่มีขนาดใหญ่เป็นอันดับสี่ของโลก รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา และอเมริกาเหนือ มีความยาววัดจากทิศเหนือสุดถึงทิศใต้สุดประมาณ เจ็ดพันสองร้อยสี่สิบ กิโลเมตร และมีความกว้างที่สุดจากทิศตะวันออกไปยังทิศตะวันตกประมาณ ห้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทวีปอเมริกาใต้มีรูปร่างเป็นสามเหลี่ยมคล้ายกับทวีปอเมริกาเหนือ แต่กลับข้างกันคือมีฐานกว้างอยู่ทางทิศเหนือและมียอดแหลมอยู่ทางทิศใต้ ที่ตั้งและอาณาเขต ทวีปอเมริกาใต้ตั้งอยู่ระหว่างละติจูด สิบสอง องศา ยี่สิบห้า ลิปดาเหนือ กับ ห้าสิบหก องศาใต้ และระหว่างลองจิจูด สามสิบสี่ องศา สี่สิบเจ็ด ลิปดาตะวันตก กับ แปดสิบเอ็ด องศา ยี่สิบ ลิปดาตะวันตก พื้นที่ส่วนใหญ่อยู่ทางซีกโลกใต้ และมีพื้นที่เพียงส่วนน้อยเท่านั้นที่อยู่ทางซีกโลกเหนือ มีอาณาเขตติดต่อดังนี้ ทิศเหนือ ติดต่อกับทวีปอเมริกาเหนือ จุดเหนือสุดของภาคพื้นทวีปอเมริกาใต้คือแหลมกายินาสในประเทศโคลอมเบีย น่านน้ำสำคัญทางด้านนี้ได้แก่ คลองปานามา ทะเลแคริบเบียน และมหาสมุทรแอตแลนติก เกาะสำคัญทางตอนเหนือของทวีปอเมริกาใต้และตั้งอยู่ในทะเลแคริบเบียน คือ เกาะตรินิแดดและเกาะโตเบโก ทิศตะวันออก จดมหาสมุทรแอตแลนติก จุดตะวันออกสุดของภาคพื้นทวีปอเมริกาใต้คือแหลมโกเกรุสในประเทศบราซิล ทิศใต้จดช่องแคบเดรก ซึ่งเป็นน่านน้ำคั่นทวีปอเมริกาใต้กับทวีปแอนตาร์กติกา จุดใต้สุดของภาคพื้นทวีปอเมริกาใต้คือแหลมโพเวิร์ด ในคาบสมุทรบรันสวิก ประเทศชิลี ทิศตะวันตกจดคลองปานามาและมหาสมุทรแปซิฟิก จุดตะวันตกสุดของภาคพื้นทวีปอเมริกาใต้คือแหลมปารินยัส ในประเทศเปรู เกาะสำคัญทางตะวันตกของทวีปอเมริกาใต้คือหมู่เกาะกาลาปาโกส ลักษณะภูมิประเทศของทวีปอเมริกาใต้ แต่ละเขตมีลักษณะแตกต่างกัน แบ่งได้สี่เขตดังนี้ เขตเทือกเขาทางตะวันตก เป็นแนวเทือกเขาที่ยาวและสูง วางตัวขนานกับชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก เทือกเขาที่สำคัญในเขตนี้คือ เทือกเขาแอนดีส ซึ่งเป็นส่วนหนึ่งของแนวเทือกเขาหินใหม่ มีความสูงเฉลี่ยประมาณ สี่พัน เมตร ยอดเขาที่สูงที่สุดคือยอดเขาอากอนกากัว มีความสูง หกพันเก้าร้อยหกสิบ เมตร เป็นยอดเขาที่สูงสุดในทวีปอเมริกาใต้และในทวีปอเมริกาเหนือ เขตที่ราบลุ่มแม่น้ำ ทวีปอเมริกาใต้มีที่ราบลุ่มแม่น้ำขนาดใหญ่อยู่สามแห่ง หนึ่ง ที่ราบลุ่มแม่น้ำโอริโนโก อยู่ระหว่างเทือกเขาแอนดีสกับที่ราบสูงเกียนา เป็นที่ราบที่เกิดจากการทับถมของตะกอน ทำให้ดินมีความอุดมสมบูรณ์ มีแม่น้ำโอริโนโกเป็นแม่น้ำสายสำคัญ สอง ที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอน เป็นที่ราบขนาดใหญ่ที่สุดของทวีปอเมริกาใต้ มีแม่น้ำอเมซอนไหลผ่าน เป็นแหล่งป่าไม้ดิบชื้นที่ใหญ่ที่สุดของโลก สาม ที่ราบลุ่มแม่น้ำปารานา ปารากวัย อุรุกวัย บริเวณที่แม่น้ำทั้งสามไหลมาบรรจบกันมีลักษณะเป็นอ่าวใหญ่ เรียกว่า ริโอเดลาปลาตา ที่ราบสูงทางตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ มีสี่เขตดังนี้ หนึ่ง ที่ราบสูงเกียนา เป็นที่ราบสูงทางด้านตะวันออกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกาใต้ อยู่บริเวณประเทศเวเนซุเอลา กายอานา ซูรินาเม และเฟรนช์เกียนา เป็นที่ราบสูงที่มีแม่น้ำหลายสายผ่าน เช่น แม่น้ำโอริโนโก สอง ที่ราบสูงบราซิล เป็นที่ราบสูงที่มีอาณาเขตกว้างใหญ่มาก อยู่ในตอนกลางของประเทศบราซิล ทางตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ เป็นที่ราบสูงระหว่างที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอน กับลุ่มแม่น้ำปารานาและปารากวัย สาม ที่ราบสูงมาตูโกรซู เป็นที่ราบสูงในประเทศบราซิล อยู่ทางตะวันตกเฉียงใต้ของประเทศบราซิล เป็นเขตทุ่งหญ้าเขตร้อน ซึ่งเป็นแหล่งเลี้ยงสัตว์ที่สำคัญในทวีปอเมริกาใต้ สี่ เขตที่ราบสูงปาตาโกเนีย เป็นเขตที่ราบสูงอยู่ทางตอนใต้ของทวีปอเมริกาใต้ อยู่บริเวณประเทศอาร์เจนตินาและชิลี เป็นเขตค่อนข้างแห้งแล้งแต่มีอุณหภูมิอบอุ่น เป็นแหล่งเลี้ยงแพะ เขตภูมิอากาศ ทวีปอเมริกาใต้มีภูมิอากาศและพืชพรรณธรรมชาติแตกต่างกัน จำแนกได้ แปด เขตดังนี้ หนึ่ง เขตภูมิอากาศป่าดิบชื้น ลักษณะทั่วไป มีฝนตกชุกและมีอุณหภูมิสูงตลอดปี เฉลี่ยมากกว่า สิบแปด องศาเซลเซียส พื้นที่ที่พบ เขตศูนย์สูตรชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก แถบลุ่มน้ำอเมซอน และชายฝั่งตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศบราซิล พืชพรรณธรรมชาติ ป่าดิบเรียกว่าเซลวา มีต้นไม้สูงใหญ่ที่มีขนาดใหญ่และมีความสูงลดหลั่นกัน ปกคลุมหนาแน่น ส่วนมากเป็นไม้ไผ่ผลัดใบ เช่น ซีดาร์หวาย สอง เขตภูมิอากาศทุ่งหญ้าเขตร้อน ลักษณะทั่วไป มีฝนตกในฤดูร้อน แต่มีปริมาณฝนน้อยกว่าเขตศูนย์สูตรในแถบลุ่มน้ำแอมะซอน อุณหภูมิสูงกว่า ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส พื้นที่ที่พบ ทุ่งหญ้ายาโนสและลุ่มน้ำโอริโนโกในประเทศโคลอมเบีย และเขตทุ่งหญ้ากรานชาโกในประเทศโบลิเวีย ปารากวัย และอาร์เจนตินา พืชพรรณธรรมชาติ ทุ่งหญ้าและป่าโปร่ง พืชส่วนใหญ่เป็นไม้ผลัดใบ สาม เขตภูมิอากาศทะเลทราย ลักษณะทั่วไป มีฝนตกเฉลี่ยน้อยกว่า ห้าสิบ มิลลิเมตรต่อปี และบางครั้งมีฝนตกทิ้งช่วงนาน สิบ ปี อุณหภูมิเฉลี่ย สามสิบถึงห้าสิบ องศาเซลเซียส พื้นที่ที่พบ แนวชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก และทางตอนเหนือของประเทศเปรู พืชพรรณธรรมชาติ พืชจำพวกกระบองเพชร หญ้าบางชนิด และบริเวณโอเอซิส เป็นพืชจำพวกไม้พุ่ม ไม้หนาม สี่ เขตภูมิอากาศทุ่งหญ้ากึ่งทะเลทราย ลักษณะทั่วไป มีปริมาณฝนเฉลี่ย ห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี แต่มีอุณหภูมิเฉลี่ย สิบแปด องศาเซลเซียส โดยเฉพาะในช่วงฤดูหนาว มีอุณหภูมิต่ำ อากาศเย็น พื้นที่ที่พบ ระหว่างเขตภูมิอากาศแบบทะเลทราย กับเขตภูมิอากาศอบอุ่นชื้น ได้แก่ ดินแดนทางตะวันออกของประเทศอาร์เจนตินา พืชพรรณธรรมชาติ ทุ่งหญ้าสั้นในเขตอบอุ่น กระบองเพชร ไม้พุ่ม ห้า เขตภูมิอากาศอบอุ่นชื้น ลักษณะทั่วไป ได้รับอิทธิพลมาจากลมประจำที่พัดผ่านนำกระแสน้ำอุ่นเข้าสู่ฝั่ง มีปริมาณฝนเฉลี่ยประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบถึงหนึ่งพันห้าร้อย มิลลิเมตรต่อปี ส่วนใหญ่ฝนตกในฤดูร้อน ในฤดูหนาวมีอากาศอบอุ่น พื้นที่ที่พบ ชายฝั่งมหาสมุทรแอตแลนติก ทางตะวันออกของทวีปอเมริกาใต้ เช่น ทางตอนใต้ของประเทศบราซิล พืชพรรณธรรมชาติ ป่าผลัดใบ ส่วนเขตที่มีฝนตกน้อยจะมีทุ่งหญ้ายาว เรียกว่า ทุ่งหญ้าปัมปา หก เขตภูมิอากาศภาคพื้นสมุทรชายฝั่งตะวันตก ลักษณะทั่วไป ได้รับอิทธิพลจากลมตะวันตกทำให้มีฝนชุกตลอดปี และมีอากาศค่อนข้างเย็นกว่าเขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียน แต่มีปริมาณฝนเฉลี่ยสูงถึง ห้าพัน มิลลิเมตรต่อปี พื้นที่ที่พบ ดินแดนทางตอนใต้ของเขตภูมิอากาศแบบเมดิเตอร์เรเนียนในประเทศชิลี พืชพรรณธรรมชาติ ป่าดิบชื้นในเขตอบอุ่น ซึ่งมีไม้ขนาดใหญ่ ได้แก่ ไม้สน และไม้ผลัดใบ เจ็ด ภูมิอากาศเมดิเตอร์เรเนียน ลักษณะทั่วไป ฤดูหนาวมีอากาศอบอุ่นและมีฝนตก ฤดูร้อนมีอากาศร้อน อุณหภูมิเฉลี่ยประมาณ สิบถึงยี่สิบ องศาเซลเซียส พื้นที่ที่พบ บริเวณชายฝั่งมหาสมุทรแปซิฟิก และภาคกลางของประเทศชิลี พืชพรรณธรรมชาติ ไม้พุ่มมีหนาม ไม้คอร์กโอ๊ก ต้นไม้มีรากลึก เปลือกหนา และพืชจำพวกมะกอก แปด ภูมิอากาศที่สูง ลักษณะทั่วไป มีอุณหภูมิ ความชื้น และสภาพอากาศเปลี่ยนแปลงไปตามความสูงของพื้นที่ พื้นที่ที่พบ เทือกเขาแอนดีส เช่น กรุงกีโต ประเทศเอกวาดอร์ พืชพรรณธรรมชาติ พืชพรรณธรรมชาติเปลี่ยนแปลงไปตามความสูงของพื้นที่ คือยิ่งสูงมากพืชจะลดน้อยลง ส่วนใหญ่เป็นป่าสน ประชากร ทวีปอเมริกาใต้มีประชากรประมาณ สี่ร้อยสามสิบสี่ ล้านคน มากเป็นอันดับห้าของโลก รองจากทวีปเอเชีย แอฟริกา อเมริกาเหนือ และยุโรป ประชากรในทวีปอเมริกาใต้มีหลายเชื้อชาติปะปนกัน ดังนี้ กลุ่มชนพื้นเมือง ชาวอินเดียน เป็นกลุ่มชนพื้นเมืองดั้งเดิมของทวีปอเมริกาใต้ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่บนที่สูงของเทือกเขาแอนดีส บางส่วนอาศัยอยู่ในเขตที่ราบลุ่มแม่น้ำแอมะซอนและชายฝั่งทะเลแคริบเบียน กลุ่มเชื้อชาติยุโรป ชาวยุโรปได้อพยพเข้ามาตั้งถิ่นฐานในทวีปอเมริกาใต้ตั้งแต่ พ.ศ. สองพัน เป็นต้นมา ได้แก่ ชาวสเปน โปรตุเกส ฮอลันดา อังกฤษ อิตาเลียน และเยอรมัน ชาวยุโรปได้เผยแพร่วัฒนธรรมในทวีปอเมริกาใต้ที่สำคัญคือ การนับถือศาสนาคริสต์ ศาสนานิกายโรมันคาทอลิก และภาษาสเปน กลุ่มเชื้อสายแอฟริกา ชาวแอฟริกาถูกนำมาใช้เป็นแรงงานในภาคเกษตรกรรมและเหมืองแร่ในประเทศบราซิลและโคลอมเบีย กลุ่มเชื้อสายผสม ปัจจุบันประเทศส่วนใหญ่ของทวีปอเมริกาใต้เป็นกลุ่มเชื้อสายผสมที่เรียกว่า เมสติโซ ระหว่างชาวอินเดียนพื้นเมืองกับชาวยุโรป พวกมูแลตโต ระหว่างชาวยุโรปกับกลุ่มเชื้อสายแอฟริกา นอกจากนี้ยังมีชาวเอเชียหลายเชื้อชาติอพยพเข้าไปตั้งถิ่นฐานในทวีปอเมริกาใต้ เช่น จีน ญี่ปุ่น อินเดีย